สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่างแรกของเรื่องสัปเหร่อ 2นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้มีการปล่อย teaser แรกออกมาแล้วให้ทุกคนได้รับชมกันซึ่งเป็น teaser ที่มีความยาวเพียงแค่ 41 วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยมีเล็กน้อยแต่เราก็จะได้รู้เรื่องราวกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมจากทางตัวหนังเนี่ยที่ปล่อยออกมาซึ่งเป็นเรื่องราวที่ดำเนินต่อจากภาคแรกนะครับแต่อาจจะมี flashback ไปในภาคแรกด้วยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์นะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนเนี่ยผมก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับสัปเหร่อมีการวางกำหนดฉายไว้แล้ววันที่ 12 กุมภาพันธ์ในปีหน้านะครับเปิดเรื่องมาเลยนะครับจะมีการตั้งคำถามว่าโลกหลังความตายเนี่ยมีจริงไหมโดยนักแสดงใหม่ที่เป็นตัวละครใหม่ในเรื่องนะครับผมอย่างคุณโจอี้ที่จากเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเห็นโจอี้เนี่ยร้องเพลงนะครับแต่ว่าเรื่องนี้จะได้เห็นเป็นนักแสดงกันแล้วในฉากนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งเจิดและก็เซียงซึ่งเจิดเนี่ยบาดเจ็บที่ขาอยู่ใส่เฝือกและทั้งคู่เนี่ยสวมชุดเป็นสัปเหร่อเต็มตัวกันแล้วนะครับเซียงเนี่ยน่าจะเป็นสัปเหร่อเต็มตัวแล้วหลังจากภาคแรกเนี่ยที่แค่มาช่วยเจิดเฉยๆตัวของโจอี้นะครับเขาได้มีการถาม AI ใน iPad ว่าโลกหลังความตายมีจริงไหมตัวของเขาเนี่ยอาจจะต้องการเจอใครบางคนที่เสียชีวิตไปแล้วซึ่งเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์ฉากต่อไปด้วยดูฉากนี้ก่อนพวกเขาเนี่ยกำลังกินอาหารกันอยู่ซึ่งหน้าตาก็ดูแปลกๆนะนั่นน่าจะต่อเนื่องมาจากสัปเหร่อภาคแรกนะครับที่เฮียป่องเนี่ยต้องการจะไปเปิดร้านอาหารอีสานที่ญี่ปุ่นและดูฉากนี้นะครับเมนูเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยโจอี้ที่ถามไปเนี่ยก็ได้คำตอบจาก AI ครับว่าคำถามลึกซึ้งมากเลยนะครับหลายวัฒนธรรมเนี่ยมีความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับโลกหลังความตายซึ่งฉากนี้ก็จะเห็นว่ามีการตัดไปตรงโบสถ์ของคริสต์หรือแม้กระทั่งพิธีที่กำลังแบบปลูกต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นจะตัดมาในฉากที่โจอี้เนี่ยมาถามเจิดและเซียงที่กำลังเคลียร์เถ้ากระดูกคนตายอยู่เนี่ยว่าทั้งสองคนคิดว่าถ้าศพไหม้ไปแล้วเนี่ยเขาจะไปไหนต่อซึ่งเป็นการตั้งคำถามของโจอี้อีกครั้งนะครับเหมือนโจอี้เนี่ยต้องการจะเจอใครที่ตายไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโจอี้ก็ได้เข้าไปเข้าร่วมพิธีทางภาคอีสานนะครับแล้วก็เหมือนจะไปถามแม่หมอที่ทำพิธีเนี่ยอีกเหมือนเดิมแล้วก็ได้คำตอบมาว่าคนตายเนี่ยตายแล้วก็ไม่ได้ไปไหนหรอกมันก็อยู่ที่มันตายนั่นแหละก็หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าตายไปแล้วก็ยังคงอยู่ที่ตรงนั้นนะครับอันนี้อาจจะพูดถึงคนที่ตายไปที่ณจุดนั้นหรืออาจจะตายโหงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตายโหงเนี่ยต้องไปเรียกดวงวิญญาณกลับคืนมานะครับมันจะเชื่อมโยงกับฉากต่อไปครับเพราะว่าเราจะเห็นสัปเหร่อศักดิ์นะครับผมยื่นอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนตะข่ายช้อนปลานะครับให้กับโจอี้มีนักแสดงใหม่อีกคนหนึ่งก็คืออุ้มนะครับกำลังยืนโศกเศร้ากันอยู่ซึ่งคนที่เสียไปเนี่ยจะเป็นลูกๆของพวกเขาหรือเป็นคนในครอบครัวพวกเขาหรือเปล่าเพราะดูน่าเศร้ากันมากนี่อาจจะเป็นสิ่งที่โจอี้เนี่ยอยากจะเจอคนที่ตายไปแล้วซึ่งในช่วงไทม์ไลน์นี้เนี่ยสัปเหร่อศักดิ์ยังมีชีวิตอยู่นะครับสัปเหร่อศักดิ์ยังไม่ได้ตายนะแต่ ช่วงที่โจอี้เนี่ยอยากเจออาจจะเป็นช่วงหลังจากที่สัปเหร่อศักดิ์เนี่ยตายไปแล้ว อันนี้อาจจะเป็นช่วง flashback ไปในภาคแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมือนสัปเหร่อศักดิ์เนี่ยให้โจอี้ไปเรียกวิญญาณที่ตายโหงเนี่ยกลับมาหรือเปล่า หลังจากนั้นตัดมาในตอนที่โจอี้เนี่ยน่าจะมาโลกหลังความตายแล้ว ซึ่งเขาอาจจะถอดจิตเหมือนกับบักเซียงในภาคแรกหรือเปล่า แต่ว่าสถานที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เนี่ยลักษณะสถานที่คล้ายๆกับรูปโปรโมทสัปเหร่อ 2 ในตอนที่เขาโปรโมทตอนแรกยังไม่ได้สร้างนะ เป็นรูปที่ gen ออกมาจาก AI ซึ่งก็ได้หยิบยกมาสร้างเป็นฉากจริงๆในตัวภาพยนตร์เลยนะครับ มีคำพูดของพวกเขาเนี่ยที่พูดว่าพอคนเราตายไปแล้ว จิตของเราเนี่ยจะเคลื่อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยจะไปเจออุโมงค์ที่มีแสงสีในฉากจะเห็นว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้าอุโมงค์คล้ายๆกับโลงศพนะครับ แสงที่เขาว่าเนี่ยก็อาจจะเหมือนการเผาศพ สีที่เห็นก็อาจจะเป็นพวกสีที่มาจากแสงของไฟเมื่อกี้ แล้วก็บักเจิดเนี่ยก็พูดว่ามีเสียงด้วยไหมวะ เหมือนแบบมีแสงมีสีมีเสียงไง อันนี้พวกเขากำลังหาข้อมูลกันอยู่ในห้องสมุดนะครับ โจอี้เนี่ยถึงกับหันมามองเจิดเลย เพราะว่าเจิดได้บอกว่าถ้าเกิดว่ามีเสียงด้วยเนี่ยมันเต็มวงเลยนะ แสงสีเสียง ซึ่งนี่ก็เป็นมุกฮาๆมุกนึงที่ปล่อยออกมานะหลังจากนั้นก็จะเป็นฉากที่บักเซียงเนี่ยกับเจิดนะครับผมกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเมรุ แล้วก็มีการจุดเผาศพด้วยการจุดวีดปั้งนะครับพุ่งเข้าไป ซึ่งไฟมันก็จะพุ่มแล้วก็เผาศพนะครับผม พวกเขาก็ยืนกันแบบเท่ๆเลย และนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับผมในสัปเหร่อภาค 2 มีแค่นี้เลยสั้นๆ รู้เพียงแค่ว่าตัวละครใหม่เนี่ยอย่างโจอี้กับอุ้มนะครับน่าจะเสียคนรักไป น่าจะเสียคนที่รักไปเนี่ยอาจจะเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องหรือลูกของพวกเขาก็ได้ พวกเขาน่าจะเป็นคู่กัน เนื้อหาเนี่ยมันน่าจะต่อจากสัปเหร่อภาคแรกนะครับ ซึ่งเจิดเนี่ยน่าจะไม่ได้กลับไปทำงาน แล้วก็ยังคงเป็นสัปเหร่ออยู่กับบักเซียงอยู่ที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็จะมีการต่อเนื่องกันจากตอนที่เฮียป่องเนี่ยจะไปเปิดร้านอาหารอีสานที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยน่ากำลังจะวางแผนกันอยู่ แล้วก็จะเป็นไทม์ไลน์ในภาคนี้แหละ คนที่แนะนำโจอี้ได้ว่าเขาจะไปโลกหลังความตายยังไงเนี่ยก็น่าจะเป็นเซียงนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำพิธีถอดจิตเหมือนเดิม โดยที่ผู้รู้ในภาคนี้ก็คงจะเป็นเจิดกับเซียงแล้วแหละ เพราะว่าสัปเหร่อศักดิ์ไม่อยู่แล้วนะครับ พวกเขาก็คงต้องมาศึกษาโลกหลังความตายกันอีกทีหนึ่ง ซึ่งโลกหลังความตายในภาคแรกกับภาคนี้น่าจะแตกต่างกันนะ ดูจากสถานที่ที่เห็นในภาค 2 แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็จะอิงมาจากภาพ AI ที่เราได้เห็นในตอนแรกที่เขาเนี่ยมีใช้เป็นไอเดียในการสร้างสัปเหร่อภาค 2 นี้ ดูแล้วมันก็ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะสำหรับผม ผมคิดว่ามันอาจจะแบบอัพไปอีกเลเวลหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เห็นตัวละครเก่าๆที่ยังไม่ได้โผล่มาในตัวอย่าง อย่างรอดหรือว่ามืดนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีนะ ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ขาดไปไม่ได้เลยในเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ดูขลังมากขึ้นก็คือการ flashback ไปให้เห็นสัปเหร่อศักดิ์ด้วยนะครับ เพราะว่าสัปเหร่อศักดิ์เนี่ยเหมือนเป็น ตัวดำเนินเรื่องในภาคแรก ถ้าเกิดว่าขาดไปผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงนะ ก็เลยมีการดึงกลับมาให้เห็นสัปเหร่อศักดิ์ในภาคนี้ด้วย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม แล้วก็ถึงจะมาแค่นี้เนี่ยมันดูน่าติดตามเหมือนกัน บางคนเนี่ยดูสัปเหร่อภาคแรกแล้วอาจจะไม่อิน อาจจะรู้สึกว่ามันอะไรก็ไม่รู้มันอยากจะไปโลกหลังความตายอยู่นั่น แต่ผมคิดว่าภาคแรกเนี่ยมีข้อดีเยอะนะ ข้อดีตรงที่สอนให้เราปล่อยวาง แล้วก็ทำให้เรารู้พิธีกรรมต่างๆ ในภาคอีสานที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าพิธีนั้นพิธีนี้เนี่ยทำมาเพื่ออะไร ภาคแรกเนี่ยเขามีการสื่อสารเอาไว้เยอะนะ แล้วภาคนี้ผมคิดว่าน่าจะมาต่อยอดนะครับพิธีกรรมต่างๆ จากที่เราได้เห็นในตัวอย่างหลายๆฉากเนี่ยก็จะมีพิธีนู่นพิธีนี่นะครับให้เราได้เห็นมากยิ่งขึ้น ผมคิดว่าภาค2เนี่ยอาจจะมาแนะนำพิธีกรรมต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น อาจจะมาต่อยอดจากภาคแรก คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับ พูดถึงได้น่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่ามีการปล่อยตัวอย่างใหญ่ๆออกมาให้ดูเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับ เพราะเชื่อว่าตัวอย่างต่อไปเนี่ยน่าจะได้รับรู้เรื่องราวเพิ่มมากยิ่งขึ้นว่าตัวละครเนี่ยต้องการอะไร แต่ผมคิดว่าหลักๆเนี่ยโจอี้กับอุ้มเนี่ยน่าจะต้องการเจอใครที่เขาเนี่ยสูญเสียไป และอยากจะรู้ว่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยไปสบายจริงไหมและไปไหนกันแน่ อารมณ์จะคล้ายๆกับเสียงในภาคแรกนะครับ ที่ต้องการจะตามหาใบข้าวอดีตคนรักของเขา ภาคนี้ก็เช่นเดียวกันสุดท้ายแล้ว เรื่องมันก็คงจบลงที่การปล่อยวางโลกใครโลกมันอะไรประมาณนั้น และทุกคนล่ะครับผมดูตัวอย่างแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร รู้สึกอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดผมวิเคราะห์ตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่อยากไปฟังเนื้อหาย้อนกันไปก่อนตั้งแต่ภาคแรก ผมเคยทำคลิปสปอยแล้วก็รีวิวกันเอาไว้แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากไปฟังกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ